เบตง ศูนย์รวมความหลากหลายเชื้อชาติศาสนาและวัฒนธรรม ที่สามารถมาบริหารเมืองร่วมกันได้อย่างกลมกลืนและกลมเกลียว ผู้คนที่นี่เกื้อหนุนกัน กลายเป็นเอกลักษณ์ที่น่าสนใจ ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ ที่หล่อหลอมร่วมกันกับวิถีชีวิตของคนรุ่นเก่าทำให้เกิดของดีของเด่นของเมืองนี้ และสามารถดึงดูดให้คนจากต่างถิ่นก็รวมถึงพวกเราด้วยแหละครับ ให้มาอยากรู้จักที่นี่มากขึ้นที่นี่ ย้ำอีกครั้งเบตง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โกเอ็กเป็นเจ้าของร้าน Red House ที่อยู่ใจกลางเบตง
Red House นะ
เบตงเนี่ยเป็นเมืองที่เรียบง่ายแต่มีความสง่างามอยู่ในตัว
อืมอืม อืม
มันมี ความหลากหลายทางวัฒนธรรมอยู่ที่นี่
ครับ
และมันจะถ่ายทอดให้ได้ชัดเจนที่สุดเลยก็คืออาหารก็มีไก่เบตงข้าวหยก
ไก่อร่อยมาก ข้าวโยกครับ
ผักน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเบตงก็เป็นเมืองที่
อ่า
มีความสวยงามด้านธรรมชาติ
ครับ
เราเลยมีคำจำกัดความที่พูดกันเสมอว่าเบตงเป็นเมืองที่มีหมอกทั้งปี
อ๋อ
เวลาเราตอบคนโทรมาถามเนี่ยมาเบตงช่วงไหนคะ ว่างก็มาได้เลยคือเบตงเนี่ยมันเป็นเมืองที่เข้มแข็งเนาะ
มาได้เลย ครับ
อย่าง
ธุรกิจ
ทุกอย่างเข้มแข็งโดยคน
โดยคน
นะครับอีกอย่างหนึ่งที่เบตงมีเนี่ยก็เรื่องของความสามัคคีของคน สิ่งที่มีในสกายวอล์กเนี่ยมันไม่ใช่ความสวยงามนะ
ครับ
แต่ถ้าคุณป๊อกศึกษาลึกๆจริงเนี่ยสิ่งที่มีในสกายวอล์กเนี่ยมันคือความเสียสละของคนที่นี่
ค่ะ
ยังไงฮะ
แต่ก่อนเนี่ยเป็นเขาธรรมดา
เออครับ
นะครับแล้วก็มีคนไปถ่ายรูปหมอก
อืม
พลังโซเชียลเนี่ยมันทำให้สกายวอล์ก มันเกิดมันเป็นทะเลหมอกธรรมดามันไม่ได้มีแกนอะไรหรอก
อืม เออเออ
อ่า
แต่ชาวบ้านที่นั่นอ่ะ เป็นชาวบ้านที่มีความเข้มแข็ง
อืม
เป็นตำบลที่มีการผสมผสานของวัฒนธรรมระหว่างพี่น้องไทยมุสลิมกับพี่น้องไทยพุทธเนี่ย
ครับ
เช้าเช้าตีสี่เนี่ยจะมีคนไปเป่านกหวีดเพราะว่าที่มันเล็กไง ต้องเป่าจัดรถ
โอ้คนไปตั้งแต่ตีสี่
ใช่ตีสี่ไปดูทะเลหมอก
ไปดูทะเลหมอกกัน เยอะมาก
แล้วก็ลงเฟซอะไรแบบนี้
ครับ
ซึ่งคนที่นั่นก็เป็นคนที่มีพลังของความรักบ้านเมือง
อืม
รักท้องถิ่นเสียสละ
ครับ
นะครับพี่น้องไทยมุสลิมนั้นก็เสียสละ
อืม
บริจาคที่ดินเลย ทำลานจอดรถ
อ๋อ โอ้ดีจังเลย
พอเป็นที่เล็กๆคนเดินทางไปเยอะๆลงโซเชียลลง Facebook ภาครัฐก็เห็นความสำคัญ
ครับ
ก็เลยมีการก่อสร้างสกายวอล์กขึ้นมา ก็เลยเป็นที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวต่างคนต่างมาที่นั่นนี่คือสัญลักษณ์ของเบตงอีกอย่างหนึ่ง
อืม เป็นความสามัคคีของหลายฝ่ายฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดคนเดียวไม่ได้เลย
ใช่ครับ ใช่
โอ้อันนี้น่าภูมิใจเนาะโอ้อันนี้ได้รู้เบื้องหลังใครมาสกายวอล์กจะได้รู้
ใช่ครับ
บอกว่าที่ร้านโกเอ็กเขามีความพิเศษก็คือมีไอติม
มูซานคิง
ทุเรียนมูซันคิงค่ะอร่อยมากหอมมาก
ครับ
ธรรมดาพวกป๊อกไม่ค่อยกินทุเรียนกันค่ะแต่ว่าพอมากินอันนี้แล้วแบบ
กินเอากินเอา
ต้องยอมเขาจริง
ครับ
<laughs> อืม อร่อยมากครับ
ๆนะแล้วกิน
คือเป็นไอศกรีมที่ เหมือนกินทุเรียนเลย
ทำร้านนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่า เป็นอยากเป็นจุดศูนย์รวมนะครับที่เล่าให้บ๊อกฟังเนี่ยว่าเบตงเนี่ยมันมีอาหารอร่อยแต่เวลาคนมาเที่ยวเนี่ยเขาก็จะมีข้อจำกัดเรื่องเวลา
ค่ะ
ที่นี่ก็จะมีความพิเศษนะครับถ้ามีลูกค้าต้องการที่จะเข้าถึงเบตงโดยระยะเวลาที่จำกัดนะครับเราก็จะมีการเสิร์ฟอาหารเช้า ที่มีหลากหลายเมนูในเมืองและมารวมที่นี่ที่เดียว
จัดให้
เช่นบากุเตนะครับบากุเตของร้านสุจินหมูย่างต้าเหยิน
อ๋อ อืม
อ่า
บะหมี่ก็อร่อยนะครับผมก็จัดเอาบะหมี่จากร้านนี้นะครับเอาหมูย่างจากร้านต้าเหยิน
อืม อืม อืม
เอาเป็ดจากร้านนี้มาใส่ในจานเดียวกัน
อืม
กระเพาะปลาหน้าตลาดผมกินตั้งแต่เด็กๆนะครับ20 บาท
กระเพาะปลาเลยนะ
กระเพาะปลาเนี่ยเขาหาบขาย
อ๋อเหรอ
อร่อยผมก็เลยไปจัดกระเพาะปลามาด้วยซาลาเปาทอดร้านไหนอร่อยเรารู้เราคนที่นี่เราก็ไปจัดวางมาตั้งบนโต๊ะให้เขากิน
ให้กิน
อ๋อเหรอ
สิ่งเหล่านี้ก็
ก็มาจากว่า
อยู่บนโต๊ะแล้วก็
รวมมาให้
นะครับก็อยู่ที่นี่เลยก็ถือว่าจะเป็นร้านร้านหนึ่งที่ คิดว่าอยากที่จะให้นักท่องเที่ยวได้มาแล้วก็ได้มาถ่ายรูปด้วยอะไรพวกนี้เพราะว่า
อืม
ผมเนี่ยได้มีโอกาสหลายอย่างในเรื่องของการทำเรื่อง street art นะครับถ้ามีโอกาสไปเดินนะครับ
ค่ะ
อืม
street art เบตงเนี่ยเป็น street art ของ คนที่เข้ามาทำเนี่ยให้จริงๆ4รอบ
อืม
ศิลปินที่มาวาดไม่คิดค่าตอบแทน
ข้าววาดอืม
ในรอบๆเมืองเนี่ยก็จะเป็นภาพวาดที่ศิลปินมาวาดเนี่ยนะครับจากมหาลัยศิลปากร
ครับ
นะครับเชียงใหม่มหาสารคามมาร่วมกันเยอะมากครับ
คือศิลปินมาร่วมมือกัน
ใช่ใช่เยอะมาก
ก็จะกลายเป็นศิลปะที่หลากหลาย
ใช่ครับชม street art ชิม street food ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของผมนะ
ครับ
ที่ได้เจอกับคนที่เข้ามาแล้วก็มาช่วยโปรโมทบ้านเมืองนะครับ
อืม
พาเที่ยวยังขอบคุณน้อยไป
อุ้ย
เนี่ยอยากจะดูแลในสิ่งที่ พอจะทำได้เนาะผมคิดว่าความตั้งใจของเราเนี่ยจะนำพาถึงการถ่ายทอดที่ถูกต้องถ้ามีโอกาสเชิญนะครับ
เปิดกี่โมงฮะอันนี้
แล้วแต่ตื่นแล้วได้หมดประมาณ
คือแจ้งล่วงหน้ามา
บอกมาเลย
แจ้งล่วงหน้าเราจะมากี่โมงอยากกินอะไร
ได้แล้วก็
คุณอยาก
อะไร
เตรียมไว้
กินของอร่อยในเมืองนี้คุณนั่งที่นี่เลย
ยังไง เลยจัดให้
ได้คุณนั่งเฉย
จัดให้เลย
เสร็จ
ครับได้
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวรบกวน ตัวเอ็กพาเดินเที่ยวดีกว่า
ได้ครับ
ได้ครับระหว่างนี้กินไอติมกัน
ไปเที่ยวกันเตรียมก่อน
ความหลากหลายของพหุวัฒนธรรม วิถีชีวิตที่ปรับตัวเข้ากับยุคกับสมัยทำให้ย่านนี้กลายเป็นย่านที่มีสีสันดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาอย่างมีสไตล์ที่หลากหลาย
แถวนี้ก็จะมีโรงงานอยู่โรงงานหนึ่งเป็นโรงงานทำเขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวขาว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงได้กินก๋วยเตี๋ยวขาวอร่อยมันเป็นอาหารเช้า
อืม ฮะเหรอฮะ
กินก๋วยเตี๋ยวธรรมดาสีขาว ใส่กระเทียมเจียวกับซีอิ๊วอร่อยเลย
อื
นะที่ผมบอกว่ามันเรียบง่าย
ม อืม
มันเรียบง่ายเบตงมันเรียบง่าย
ครับ
โอ้นี่ทุเรียนดังด้วยเนี่ยโอฉี สวัสดีครับสวัสดีครับนี่คือมูซานคิง
โอ้จี
นี่ก็คือแล้วก็นี่โอฉี โอฉี
อ๋อครับพี่สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
โอชีโอชีโอชี
โอ้ยลูกสวยมากเลยครับ
ลูกสวยมากนะครับลูกสวยมากโรงงานทำก๋วยเตี๋ยวขาวที่จองฝัน
อ๋อครับ อยู่ใช่ไหม
เขายังใช้ไม้เลยนะ
อ๋อลงก๋วยเตี๋ยว
นี่คือ บ้านเราเรียกรถสวน เด็กเบตงเนี่ยก็อยู่โรงเรียนอยู่ใจกลางเมืองใช่ไหม
รถสวน
อืม
ตื่นไปช่วยพ่อเก็บยางพอเราเก็บยางเสร็จก็มาโรงเรียน
ด้วยรถสวนเนี่ย
ใช่
เราอยู่ในสวน
ออกจากสวนมาเรียน
อ๋อ
ประมาณนั้นนี่ก็คือรูปวาดที่เป็นบาสตรงเนี่ยมันมีเป็นเมืองแห่งกีฬาที่ว่าผมบอกว่าตรงนี้เป็นสนามบาสเนี่ย
อ๋อ ครับอันนี้ได้
นี่แชมป์นะแชมป์
สองคนที่ได้แชมป์
แชมป์ได้ถ้วยนะครับแชมป์สี่เส้าได้ถ้วยทองคำ
สุดยอด
ในนั้นถ้วยทองคำ
ดาวเยือน
โกลก ยะลาอะไรเงี้ย ก็เลยใช้ภาพนี้มาเป็น
อ๋อ
กีฬาสร้างการศึกษา เพราะว่าเขาเอาเงินที่
อืม
จากการขายถ้วยที่แชมเปี้ยนเนี่ย
ครับ
ไปทำกิจกรรมเรื่องของการซื้อที่ดินมาทำฮวงซุยแล้วก็ดำเนินการผ่านเป็นมูลนิธิสมาคมแล้วก็มาสร้างโรงเรียนจีน
อ๋อ
ศิลปินคนที่วาดรูปนกนางแอ่นเนี่ย
ครับ
ชื่อ สมนึกคลังนอกครูปาน นะครับ
สวยด้วยเออ
ดอกไม้นะครับดูสไตล์ครูปานอยู่
ครับ
ครู
แล้วตุ๊กตา
แล้วดู
ปาน
แล้ว
เคลียร์มาก
เด็กผู้หญิงสวยๆ
รูปที่ผมทำเป็นเสื้อเนี่ยครูปานก็วาดให้เอ๊ะก็ไปทำเป็นเสื้อใส่
อ๋อเหรอครับ โอ้ครับน่ารักเลยื
อ ม
แกใจดีมากเลยครับ
ครับ
เนี่ย
เป็นภาพสวยเลย
แล้วทุกอย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าที่นี่ก็คือ มาวาด คิดตังค์นี่ ไม่มีตังค์จ้าง
อืม
ไม่70 คนจ้างไม่ได้แน่นอน
โอ้ แต่งานฝีมือดีอย่างนี้หายากครับ
ขายยากครับ
อย่างน้อยมาถ่ายภาพเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกว่าศิลปินของแผ่นดินมาช่วยกันทำงานนะครับ
เนี่ยเดี๋ยวเราก็เดินไปทางสตรีทฟู้ด
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผนังข้างหน้าเนี่ยนะครับ คนวาดชื่อคามินเขามุ่งมั่นมากเขาวาดอาหารเบตง
อ๋อ
ทั้งแถบนี้เขาวาดคนเดียวครับ
แล้วฮะคนเดียวนะ
คนเดียวผู้หญิงเล็กๆน้องขมิ้นตั้งแต่ ไอ้ติ่มซำไล่มาครับโอ้โหแบบ
อ๋อขยันจัง
เนี่
เออน่ารักด้วย
ยปลานิลนึ่งกินแล้ว
เออ
เอาผักน้ำกินแล้ว
มีเขา
ข้าวหยก
ไก่
โยก
แล้ว
กินแล้วข้าวหยกกิน
เกี๊ยว
บะหมี่
แล้ว
หมูแดงโกโป
หมูแดงแล้ว
ขนมเข่งผัดผักน้ำก๋วยเตี๋ยวแคะก๋วยเตี๋ยวขาวต้องมากินของพวกนี้
<laughs> ใช่ใช่ครับใช่
เฉาก๊วยใช่เลย เส้นหมี่เบตง ผัดหมี่เบตงข้าวหลามบาซูก้า
ใช่ด้านหน้าเป็นทั้งตลาดเช้า
ครับ
แล้วก็เป็นทั้งตลาดเย็นช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะมี ชาวมาเลเซียมาเดินเยอะมาก
อ๋อครับ
เพราะว่าเบตงเนี่ย ศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะครับเนี่ยตลาดเช้า
โอ้
เช้าเช้าเย็นก็ตรงนี้เลยครับ
ตรงนี้เลยนะที่เดียวกัน
ครับผม
โอ้ดูสิตลาดเช้าเย็นเหมือนกันเลย
ใช่ นี่ศิลปินวาดก็คนละหนึ่งผนัง
อ๋อครับ
หนึ่งคนหนึ่งผนังใช่ครับเนี่ยหอนาฬิกาจุดไฮไลท์ใครๆมาก็ถ่ายรูปตรงนี้เลย
โหใหญ่มากเลย ครับ
นะครับ
จากหอนาฬิกานี่อันนี้หอนาฬิกาเมืองนะ
ครับหอนาฬิกาเมือง
อายุเท่าไหร่ครับประมาณ
โอ้จำไม่ได้นานแล้วเนี่ย
โอ้โหแต่ว่าก่อนอากงเกิดอีก
ตั้งแต่ ใช่นาน
ครับจากตรงนี้ผมเห็นตรงนี้มีอุโมงค์ใช่ไหม
ตรงนั้นเป็นอุโมงค์เพื่อ อำนวยความสะดวกเรื่องการขยายเมืองเบตงสังเกตไหมครับมันก็จะขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขา
ต้อง ใช่ใช่
นะครับ ก็เขาก็เชื่อมเมืองเพราะว่ามันแออัดตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เชื่อมเป็นอุโมงค์แบบขุดดินเปิดขึ้นมา
ครับ
พอมาปีท่องเที่ยวเนี่ยเบตงเนี่ยมันเติบโตตอนโควิดนะคนรู้จักเบตงมากตอนโควิด
อ๋อเหรอครับเพราะว่า
เพราะว่าคนไทยออกต่างประเทศไม่ได้
อ๋อต้องเที่ยวข้างในประเทศ
ผมเลยก็ตกใจนะอุ้ยทำไมคนมาเที่ยวบ้านเราเยอะขนาดนี้
อ่า
ก็เลยกลายเป็น จุดที่คนมาถ่ายรูปเหมือนกัน
เอาอย่างน้อยวิกฤตก็กลายเป็นโอกาสได้
ใช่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 พี่ตูนเนี่ยเคยมาวิ่งที่เบตง
อ่าใช่ไหม
ใช่ไหมเริ่มเบตงแม่สายเนาะ
เริ่มไปตรง
แล้วก็บังฟาเนี่ยเขาชอบมากเขาชอบพี่ตูนมาก
เออ
เขาก็มาวาดรูปของพี่ตูนรูปนั้นสวยมากเลยครับเพราะว่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เหมือนมากเลยนี่เป็นสิ่งดีมากเลยนะครับเพราะว่าพอเริ่มเสร็จปั๊บเนี่ยก็มีน้องเด็กเบตงก็เริ่มต้นวิ่ง จัดวิ่ง
อืม
พี่ตูนมาแสดงมินิคอนเสิร์ต
อ๋อเป็นแรงกระตุ้น
ปีนี้ก็จัดอีก
จูงใจนะ
กลายเป็นไฮไลท์กลายเป็นไฮไลท์
โหยอุโมงค์ใหญ่มากเลยอ่ะ ฮ่าใหญ่จริงๆอ่ะ มาเบตงกันแล้วกัน บ้านแดงเลดเฮาส์แล้วเจอกันไปเดินเที่ยวต่อ
เมืองสวยๆ ผู้คนที่เป็นมิตรแถมยังมีอาหารอร่อยมากๆที่น่าลอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งไก่เบตง ที่ขอบอกเลยว่าไม่ควร ไม่ควร ไม่ควรพลาดเลย
อันนี้ถั่วฝักยาวจะเป็นถั่วที่ปลูกในเบตงเลยอะค่ะ แล้วก็เรา
ใหญ่มากเลยอ่ะ
ใช่
มันใหญ่แล้วมันกรอบมันไม่ใช่แบบเนื้อมันแน่นนะคะมันไม่ใช่ฟ้ามๆเป็นน้ำ
ค่ะ เนื้อมันแน่น ค่ะ เราต้องคัดด้วยอะค่ะ
อร่อยจัง มาดู
ไก่เบ
ทีเด็ด
ไก่เบตงเรา
ไก่เบตง
มันคือใส่ซีอิ๊วหรือไงฮะหรือว่าน้ำมันงาหรือเหล้า
มาถึงเบตงแล้ว
ใช้
จีนหรือว่าอะไร
น้ำมันกระเทียมเจียวกับซีอิ๊ว
อ๋อ
ใส่น้ำมันงานิดนึง
ซึ่งซีอิ๊วเป็นซีอิ๊วของที่นี่
ใช่ค่ะ
ซีอิ๊วที่นี่หมักเองด้วย
หมักเองค่ะ
นะหมักนานไหมครับ
หมักประมาณ8 ถึง 1 ปี ถ้าสูตรนี้นะคะ
โอ้
มันมีหลายสูตร แต่สูตรนี้จะนานหน่อย
ความเป็นไก่เบตงเนี่ยมันต่างจากไก่ปกติยังไงคะ
ไก่เบตงนี่เขาจะเลี้ยงแบบธรรมชาติ
ค่ะ
ครับ
เขาจะเลี้ยงปล่อยแล้วก็ มันจะไขมันมันจะไม่เยอะ
ใช่ใช่หนังบาง
แล้วก็หนังมันจะกรอบค่ะ
มันไม่ได้เหนียวแบบไก่บ้าน
ซีอิ๊วอร่อยมาก
ใช่ครับ
แต่ว่ามันก็ไม่ได้เละแบบไก่เลี้ยงอย่าง
ใช่ครับ
หนังบางมาก
นั้นนะ
ใช่ครับ
จะบอกว่าหนังบางมากเลย
อร่อยมาก
ใช่แล้วเนื้อหนังมันจะกรุบ
ค่ะ
กรุบกรุบ
กรุบ ใช่ครับ
แล้วแต่ละคนเลี้ยงหมายถึงแต่ละเกษตรกรแต่ละคนเลี้ยงรสชาติก็จะมีความ
กรุบ
แตกต่างกันใช่
ต่างกัน
นี่ยังไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มนะมีน้ำจิ้มด้วยใช่ไหมนี้
มีน้ำจิ้มด้วยค่ะ
น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มอะไรครับ
แต่ว่าตัวซีอิ๊วในนี้อร่อยมากเลยนะ
น้ำจิ้ม
ใช่ซีอิ๊วอร่อย
ไม่ต้องจิ้ม
เต้าเจี้ยว
จิ้มเต้าเจี้ยว
ก็อร่อยมาก
ค่ะ
ไก่นะเนื้อแน่นแล้วก็หนังบางกัดแล้วก็ โอ้โห
มันกรุบกรุบ
กรุบกรุบครับ ซีอิ๊วอร่อยมากเลยครับ
ซีอิ๊วทานกับข้าวอร่อยนะคะ
อืม อร่อย
แล้วฮะ
ค่ะ
มาก
แนะนำตัวนิดนึง
ชื่อเหลงค่ะ
คุณเหลง
ค่ะ
คุณเหลง
คุณเหลงเป็นรุ่นที่เท่าไหร่แล้วครับ
เป็นรุ่นที่สอง
ของต้าเหยินนี่
ของต้าเหยินค่ะ
เป็นอาหารจีนผสมเนาะ ต้องบอกผสมทั้งกวางใส
ค่ะผสม กวางใสกวางตุ้ง
กวางตุ้ง แล้วก็
จีนแคะ
แคะ
จีนแคะอันนี้คือจีนแคะนะฮะลูกชิ้น
ค่ะ
อันนี้อะไรครับ
ข้าวหยกครับ
เขาหยกค่ะ
ข้าวหยก
เขาหยก
เขาหยก
เฮ้ยทำไมเขาหยกที่นี่ไม่เห็นดำเหมือนที่อื่นเลยเนาะ
มันจะมีสองแบบค่ะ
ครับ
อันนี้เขาหยกเผือก และที่ส่วนใหญ่ที่เขาทำเป็นหมุยชอยเขาหยกเป็นผักแห้งผักดองค่ะ
อืม
ค่ะ อันนี้เป็นของคนกวางใส
กวางใส
แบบนั้นเป็นของคนจีนแคะ
อร่อยมาก
อันนี้คือผัดผัก
อันนี้
อันนี้ผัก
น้ำ
คือผักน้ำค่ะ
น้ำ มันคือผักอะไรผักน้ำ
จะมีความแตกต่างจากที่อื่น
มันเหมือนผักบุ้งผสมกวางตุ้ง
มันกรุบกรุบ
อืม
มันจะกรอบๆค่ะ
แล้วมันมีความมันเหมือนผักบุ้งอย่างเงี้ยค่ะอร่อยจัง
ใช่ครับ
แล้วจะมีกลิ่น
แล้วก็จะเป็นผักน้ำที่แตกต่างจากภูมิภาคอื่นเพราะว่าผักน้ำที่นี่เลี้ยงในน้ำเย็น
อันนี้ค่ะ
อ๋ออืม
กรอบ หอมด้วย
มันจะมีกลิ่นค่ะ กลิ่นของเขา
ขออนุญาตนะครับเด็ดเบาๆ
เออค่ะ
เลี้ยงในน้ำที่เป็นน้ำตกไล่ขั้นบันไดลงมาแล้วตัวน้ำเนี่ยมันเป็นอุณหภูมิที่เย็น
อ๋อ ค่ะ
รสชาติของตัวผักมันก็เลย
มันก็เลยหวาน
อีกแบบหนึ่ง คือถ้าเลี้ยงในดินก็รสชาติจะอีกแบบหนึ่ง
อืมอืม
ผัดหมี่เบตงจุดสำคัญของผัดหมี่เบตงคืออะไรครับรสชาติ
เส้นของเขามันคือเขาจะทำที่นี่เป็นเส้นสดนะคะ
เส้นสดด้วย
เส้นสดค่ะ
วันต่อวันนะ
วันต่อวันค่ะ
วันนี้เสร็จพรุ่งนี้เสิร์ฟเลย
ใช่
อืม
เหนียวไหมครับ
เส้นอร่อยมาก
อันนี้ผัดกับอะไรครับเนื้อ
อันนี้จะเป็นหมูแล้วก็กุ้งปลาหมึกลูก
หมู หมูกุ้งลูกชิ้น
อ๋อ
ชิ้นค่ะ
คือสามารถเป็นซีฟู้ดก็ได้
ได้แล้วแต่ตามสั่งเลยค่ะ
เป็นมังสวิรัติก็ได้ คือลูกค้าสั่งอะไรก็ได้เลย
เป็นเจก็ได้ค่ะ
ตัวเส้นอร่อยมากอะเส้นเหมือนพวกหมี่ซั่วอะไรอย่างเงี้ย
จะบอกที่นี่นะครับรสชาติทั้งหอมทั้งอร่อยคือไม่ได้แค่อร่อยอย่างเดียวได้ความหอมได้ความสด เรียกว่าอยากมาแบบดั้งเดิมต้องมาที่นี่จ้าเหยิน นี่ผมกำลังทรมานคุณอยู่ไหม
มากเลยฮะ
<laughs> โอเค
อ่ะโอเค
โอเคขอบคุณมากคุณเหลงครับขอบคุณมากครับ
งั้นจบ
ค่ะ
ขอบคุณคุณเหลงค่ะ
ครับ
เคยทานแล้วเรา ทั้งหมดแต่ว่าเป็นร้านอื่นแล้วทุกคนก็ยืนยันว่าร้านเนี่ย มันอร่อยกว่าร้านที่ผมเคยทานมาทั้งหมด
อันนี้ยืนยันโดยคนพื้นที่ด้วยนะ
อ๋อ
ทุกครั้งที่พาเพื่อนหรือแขกมา
หรือใครมา
น้ำลายก็จะไหลทุกครั้ง
ซีอิ๊วอร่อยมาก ต้องยอมรับว่าทุกอย่างผัดได้ดีมาก ลูกชิ้นนี่หอมปลาหมึกมาก
หอมมาก
ไก่นุ่มซีอิ๊วดีเนื้อเด้งถ้าคุณไม่เชื่อไม่ต้องเชื่อแต่มาชิมเอง
มาชิมเอง
ต้าเหยินครับ